สวัสดีค่ะไกด์แพทมาแล้วจ้าช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะอันดับแรกคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยทั่วโลกที่ยังไม่เคย save เบอร์นี้ไว้ 0812571709 0812571709 คลิปนี้ไกด์แพทจะไม่ตัดต่อเพราะฉะนั้นโหลดลงช่องเลยเพราะฉะนั้นต้องจดเบอร์นี้ไว้เผื่อใครสนใจคลิปนี้จะออกอากาศตอนนี้ตอนเย็นหัวค่ำแล้วก็ซื้อภายใน 12 กุมภาพันธ์ 66 ก็คือใครเห็นใครได้ครั้งสุดท้ายนะคะว่าเผื่อสนใจผ้าไหมทอ3ตะกอขนาด100คูณ2เมตรนะคะ12 ผืนให้คุณผู้ชมเลือกเป็นครั้งสุดท้ายไม่ตัดต่อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นจดเบอร์นี้ไว้แล้วก็ F มา 1,960 บาทรวมส่งยังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริมให้คุณผู้ชมเลือกจะได้รู้ว่าผ้าไหมมีต้นทุนนะคะค่าขนส่งขึ้นแล้วผ้าไหมขึ้นแล้วแต่ว่าไกด์แพทอย่าให้แตะต้องอยู่ที่ 1,960 บาทให้คุณผู้ชมจับต้องได้ไปชมผืนที่ 1 กันเลยนะคะ ไม่ run number นะเบอร์ 6 ค่ะ เบอร์ 6 นะ นี่เบอร์ 6 ดูค่ะเบอร์ 6นี่นะคะเบอร์ 6 นี่นะคะ นางสนม เป็นการทอที่สวยงามสำหรับ เบอร์ 6 นี้ ดูการทอนะคะ ดูการทอ เบอร์ 6 นะคะ จะไม่ run number ก็จะไป ยาวๆเลยนะคะ ต่อไปเบอร์ 1 ค่ะ เบอร์ 1 เป็นลายร้อยดาวนะคะท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขาม นะคะเบอร์ 1 ค่ะ เบอร์ 1 นะคะ เบอร์ 1 แบบนี้โทนผ้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะสีจริงแบบนี้นะ เบอร์ 1 ค่ะเบอร์ 1 นะคะท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขาม สำหรับเบอร์ 1 ร้อยดาวค่ะ ต่อไป เป็นเบอร์ 2 ค่ะ เบอร์ 2 นะคะ เบอร์ 2 เบอร์ 2 นี่ค่ะ เบอร์ 2 สีจริงแบบนี้เลย สีจริงแบบนี้สีจริงแบบนี้จ้าเอ๋เบอร์ 2 แบบนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมเห็นเหมือนซื้ออยู่บ้านเลยเหมือนจับเองเลยนี่คือเบอร์ 2 นะคะ นี่ค่ะเวลายาวๆอยู่แบบนี้ นี่ค่ะเบอร์ 2ต่อไปเป็นเบอร์ 4 ค่ะ เบอร์ 4 นะเบอร์ 4เบอร์ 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 4 เป็นประตูวังค่ะ ประตูวังโทนม่วงค่ะ ผืนนี้จริงๆสวยมากค่ะ กำลังหาคุณผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่ไงคะเบอร์ 4 ค่ะ เบอร์ 4 ต่อไป เป็นเบอร์ 5 ค่ะ เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 นี่ค่ะเบอร์ 5 เบอร์5สีจริงแบบนี้ค่ะ เบอร์5นี่ แบบนี้เบอร์5จะหาสีจริงให้นะคะ เบอร์5เบอร์5นี่นะคะสวยค่ะ เบอร์5ต่อไปเป็นเบอร์8ค่ะ เป็นเบอร์8นะคะ เบอร์8เบอร์8เบอร์8นะคะ เบอร์8นี่ค่ะเบอร์8นะ เบอร์8ถ้าจะเอา F บอกว่าคลิปที่ไกด์แพทสวมเสื้อสีม่วงนะคะ สีเบอร์8ไปเบอร์15ค่ะ เบอร์15เบอร์15ค่ะ นี่นะคะ เบอร์15ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามค่ะ เบอร์15สวยนะ เบอร์15ค่ะ เบอร์15ต่อไปเบอร์16ค่ะ เบอร์16นะคะ นี่ค่ะเบอร์16เป็นลาย เต่างับค่ะเนี่ยเต่างับตัวนี้ค่ะ เต่างับประยุกต์ค่ะเบอร์16ค่ะ นี่นะ เบอร์16นะคะ ไปไวค่ะไปไวเบอร์16ต่อไปเบอร์18จ้าเบอร์18นะคะเบอร์18เบอร์18ค่ะเบอร์18เบอร์18เบอร์18 <laughs> เลขมงคลค่ะ นี่นะคะ สวยสวยทุกผืนแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอยู่ที่ไหนเอ่ยเบอร์18นะคะ ต่อไปเบอร์19เบอร์19เบอร์19นี่นะคะ เบอร์19เบอร์19ก็สวยค่ะ เบอร์19นี่นะคะเบอร์19ลายประยุกต์ค่ะ สวยทุกผืนมีเสน่ห์ทุกผืนเบอร์19ต่อไปเบอร์21เบอร์นี้บอกได้คำเดียวว่าสวยนะแล้วทอแน่นๆแล้วก็เป็นทอเครือสมอที่สวยมากเบอร์21ค่ะเนี่ยทอ นาคน้อยล้อมเพชร นะคะเบอร์21ทอเครือสมอค่ะเนี่ยจะเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าทอเครือสมอ นะคะสวยมากสำหรับเบอร์21แม่ไม่มีใครอยากได้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ต่อไปผืนสุดท้ายค่ะเบอร์22ค่ะ ผืนนี้ก็สวยราตามหาเจ้าของนะคะเบอร์22ค่ะ เบอร์22นะเบอร์22นี่ค่ะ เบอร์22สวยมากค่ะดูนะคะ นี่สีจริงเป็นแบบนี้ค่ะ เบอร์22 เบอร์ 22 ค่ะ หมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจ 0812571709 0812571709 1,960 บาท รวมส่งสำหรับเงินโอน ถ้าต้องการอาบน้ำยาเย็บริมเพิ่มอีก 100 บาทไม่บังคับ เพราะว่าบางท่านชอบลงมาจากกี่ทอ แล้วก็เก็บเงินปลายทางตามมูลค่าสินค้าเริ่มต้นที่ 60 บาทขึ้นไป คลิปนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีบโทรมาภายใน 12 กุมภาพันธ์ 2566 หลังจากนั้นเห็นคลิปนี้ไม่ต้องโทรมาค่ะ ผ้าไหมไม่อยู่แล้ว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ตัดต่อนะคะ ลงแบบนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย